ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่1กันยายน68ลาวพัฒนาออก204 088ครับเลขล่างก็ออก40เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากะ เข้าตัวกลับนะพี่น้อง นะครับวันจันทร์ที่1กันยายน2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่9พี่น้อง เก้าบ่มาในมา8แต่ว่ามุ้ย88เนาะพี่น้องเนาะ84 85 86แต่ว่า0นะพี่น้อง ครับ04เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาผู้ใดเอาเป็นคู่ตัวกลับตัวไว้ก็ได้โชคมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง6กับ7ครับงวดนี้ปูบ่เน้นให้ได้พี่น้อง ปูลืมเน้นให้บ่เนาะ95 05 15นะครับ96 06 16นะครับ97 07 17นะครับเนาะ ครับคันเอาตามเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันตามเลขวิ่งก็มี2แถวลุมนี่96 06 16 97 07 17นะครับ พอปูนบนเน้นให้พี่น้อง ครับมักชอบตัวใดก็พิจารณามึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่3กันยายน2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด6กับ7นะพี่น้องเนาะ ครับมี95 05 15 96 06 16 97 07 17นะพี่น้อง ปูลืมเน้นให้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาท่านใดก็คอยเข้าคอยให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็04เลขออก40ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้พี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง อีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา3กันยายน68 6กับ7ครับ95 05 15 96 06 16 97 07 17เนาะพี่น้องเนาะสูตรใหม่ ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม